มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPZ ช่องจริงมี สอง ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ผู้กำกับ ผมพร้อมแล้วครับ มาเริ่มกันเลย กู้อี้หมิง การปกป้องที่คุณมอบให้เสี่ยวเปยช่างพิเศษจริงๆ แม้แต่โอกาสที่มาถึงเขาหน้าบ้าน คุณก็ยังช่วยเขาผลักไสเขาแสดงเก่งขนาดนั้นแท้ๆ แต่กลับไม่เคยถ่ายละครจริงจังเลยสักเรื่อง หลายปีมานี้ฉันคิดแต่อยากจะปกป้องเด็กน้อย ไม่ให้เขาต้องแปดเปื้อน เพราะวงการบันเทิง มันเป็นการที่ทำให้เขาพลาดโอกาสไปมากมายจริงๆ ใช่ไหม ทั้งที่ฉันรู้ว่าเขาโดดเด่นมากมาตลอดแท้ๆ แต่ฉันกลับเห็นแก่ตัว อยากให้เขาอยู่ข้างกาย เด็กน้อย ฉันขอโทษนะ ประธานกู้ นั่งก้นยังไม่ทันร้อนก็ไปแล้วเหรอครับ ในที่สุดคุณก็ยอมรับความจริงแล้วใช่ไหม ยิ่งยอมแพ้เร็วก็ยิ่งดีครับ ยังไงคุณกับเสี่ยวเป่ยก็ไม่เหมาะสมกัน ผมไม่มีทางยอมแพ้กับเด็กน้อยหรอก <laughs> ในเมื่อเสี่ยวเป่ยไม่สนใจเขาแล้ว พวกเขาสองคนน่าจะทะเลาะกันจริงๆแล้วล่ะ ถ้าอาศัยโอกาสนี้สารภาพรัก ไม่แน่ว่าเสี่ยวเป่ยอาจจะตอบตกลงคบกับฉันก็ได้ ควรทำยังไงดีนะอ๋อนึกออกแล้วล่ะ ห้องรับแขกบ้านหวีเป่ย ปกติเด็กน้อยชอบดูหนังแบบนี้มากที่สุดเลยเนี่ย มาตรฐานสูงเกินไปแล้ว เสี่ยวไปเชื่อถือได้หรือเปล่านะ ข้อมูลเกี่ยวกับแก ประธานกู้อยากเล่นสนุกกับพี่เสี่ยวเป่ยสินะครับ ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ นี่เป็นข้อมูลที่ผมสะสมมาหลายปี ผมให้คุณหมดเลยครับ ทั้งหมดนี่เป็นท่าทางที่พี่เสี่ยวเป่ยชอบ คุณต้องตั้งใจเรียนรู้นะครับ ประธานกู้ ฝืนข่มความรู้สึกที่อยากจะวิ่งหนีเอาไว้ ถ้าฉันอยากจะคบกับเด็กน้อย จะให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาฉันตลอดไม่ได้ ฉันเองก็ควรเปลี่ยนแปลงเพื่อเด็กน้อยบ้าง เริ่มจากการอ่านหนังสือก็แล้วกัน สิบนาทีต่อมา เฮ้ย วันๆเอาแต่อ่านหนังสือแบบนี้ มีหน้าเด็กน้อยถึงได้ยั่วยวนขนาดนั้นน่ะต้องไปเสี่ยวไปนั่นน่ะที่ทำให้เขาเสียคนน่ะโรงแรม ประธานหวังมาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ อ๋อ ผมอยากให้คุณช่วยอะไรผมหน่อยนะครับ ช่วยอะไร ใบหน้านี้ยิ่งมองก็ยิ่งเหมือนกู้อี้หมิงนั่นจริงๆ ไปที่เตียงแล้วให้ผมมัดคุณไว้ครับ พูดอีกครั้งสิครับ จะใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมแค่อยากให้คุณช่วยแสดงเป็นกู้อี้หมิงเท่านั้นเองนะ ให้ผมปลอมตัวเป็นกู้อี้หมิง ได้สิครับ ทำยังไงล่ะ อ๋อ ตอบตกลงสบายๆแบบนี้เลยเหรอ เขามีความแค้นอะไรกับกู้อี้หมิงเป็นพิเศษใช่ไหมนะ ช่างเถอะ หลอกเสี่ยวเป่ยมาได้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เรียบร้อย โรงแรมห้องอุ๋ยเป่ย กู้อี้หมิงเขามาได้ยังไง นับวันฉันก็ยิ่งไม่เข้าใจเขามากขึ้นทุกทีจริงๆ นี่มัน message จากคนแปลกหน้า กู้อี้หมิง ภายในสิบนาทีนี้กูต้องมาปรากฏตัวที่โรงแรมที่ห้องหนึ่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 งถ้ามาช้าผมไม่รับรองว่าจะเกิดอะไรขึ้น กู้อี้หมิงนายอย่าเป็นอะไรไปนะ มมีเรื่องอะไรก็มาหาฉันแน่ปล่อยเขาไปนะมืดสนิทกู้อี้หมิงนายเป็นยังไงบ้างกู้ นายเป็นใคร เฮ้ยสวัสดีนายคือหวีเป่ยสินะ เซอร์ไพรส์ ทั้งหมดนี่ไม่ใช่เรื่องจริงเหรอครับเสี่ยวเป่ยมันเป็นเพราะว่าฉันนัดนายหลายครั้งแล้วแต่นายไม่ยอมมาห้องฉันเพราะงั้นฉันก็เลยจำเป็นต้องหวังเจียรุ่ยทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยเสี่ยวเป่ยฉันรู้ว่านายยังอาลัยอาวรณ์กับกู้อี้หมิงอยู่แต่ดูสิฉันหาคนที่คล้ายกับเขาถึงขั้นดีกว่าเขาได้ง่ายๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นในวงการบันเทิงหรือในความเป็นจริงเขาก็ใช่ว่าจะไม่มีใครแทนที่ได้และไม่คู่ควรให้นายทุ่มเทด้วยเลยเสี่ยวเปยนายลองพิจารณาฉันเถอะฉันชอบนายมากจริงๆนะอย่ามาแตะผมเสี่ยวเปย หวังเจียรุ่ยคุณบ้าไปแล้วหรือไงคุณรู้ไหมว่าตลอดทางที่มานี่ผมกลัวมากแค่ไหนคุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้นี้ผมตกใจแทบตายนายเลิกกับกู้อี้หมิงแล้วไม่ใช่เหรอฉันแค่ล้อเล่นคุณเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่นเหรอเสี่ยวเปยคุณไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของผมเลยต่อให้ผมกับกู้อี้หมิงเป็นไปไม่ได้ผมก็ไม่ชอบคุณเสี่ยวเปย วีเปยน่าสนใจนะหวังเจียวรุ่ยคนเลวนั่นล้อเล่นบ้าบออะไรกันทั้งที่รู้ว่ากู้อี้หมิงเป็นจุดอ่อนของฉันแต่ก็ยัง ฉันเดินมาถึงที่นี่ได้ยังไงตั้งแต่ที่เก็บของออกไปคราวก่อนก็ไม่กลับมาอีกเลย กู้อี้หมิง ทำไมเขามาอยู่ที่นี่ล่ะ นี่มันการ์ตูนเกย์ของฉันไม่ใช่เหรอ กู้อี้หมิงมาอ่านของแบบนี้ได้ยังไงเด็กน้อย ตั้งแต่ตรุษจีนที่ทะเลาะแตกหักกัน ฉันไม่ได้อยู่ข้างเขามานานแค่ไหนแล้วนะได้อยู่ใกล้ๆเขาแบบนี้เหมือนกำลังฝันอยู่เลยกู้อี้หมิงโชคดี ที่นายไม่เป็นอะไร เด็กน้อย นาย เด็กน้อยคงไม่ได้เห็นหนังสือนี่หรอกใช่ไหมเอออืมนายมาได้ยังไงฉันแค่บังเอิญผ่านมาเลยกลับมาเอาของหน่อยจะไปแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นนะพูดอะไรของนายนะนายตาแดงขนาดนี้ยังจะปิดบังฉันอีกเหรอเด็กน้อย นายบอกฉันมาเถอะหวังเจรุ่ยคนแล้วน่าทำอะไรกับนายเราตัดขาดกันแล้วนายไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันถ้านายอยากตัดขาดกับฉันจริงๆตอนนี้นายคงไม่ปรากฏตัวที่นี่หรอกเด็กน้อย นายยังชอบฉันอยู่แท้ๆไม่ใช่เหรอฉันบอกแล้วว่าไม่มีอะไรชายแท้อย่างนายไปดึงฉันเอาไว้แบบนี้ทำไมอ่อยหรือไงฮะฉันจะบอกให้นะฉันเดินออกมานานแล้วชีวิตนี้เราสองคนไม่มีทางเป็นไปได้จะเป็นไปไม่ได้ได้ยังไงเด็กน้อยนายอยู่นิ่งๆแล้วฟังที่ฉันพูดหน่อยได้ไหม หลายวันที่ฉันอยู่อเมริกาฉันทำการทดสอบรสนิยมทางเพศมาจิตแพทย์บอกว่ารสนิยมทางเพศของฉันคือรักต่างเพศขอโทษนะเด็กน้อยหมอบอกว่ารสนิยมทางเพศไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นฉันไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเกย์แบบนายได้ฉันคิดว่านายจะพูดคำสวยหรูอะไรออกมาซะอีกโอเค ฉันเข้าใจแล้วราชาจอเงินกู้นายก็ยังเป็นชายแท้เหมือนอย่างที่เคยเป็นมาต่อไปที่ไหนที่มีนายฉันก็จะเดินอ้อมเองไม่ให้นายต้องเห็นแล้วหงุดหงิดใจอีกแล้วเดี๋ยวก่อนนายเข้าใจผิดแล้วเด็กน้อยฉันแค่อยากจะบอกว่าถ้าหากเป็นนายฉันก็ลองดูได้ลลองอะไรเด็กน้อย ฉันไม่ใช่เกย์ก็จริงอยู่แต่เพื่อนนายแล้วฉันก็ยินดีที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะอยู่กับนายไม่ว่าจะทำอะไรฉันก็ไม่รู้สึกรังเกียจฉันสบายใจมาก เพราะงั้นเป็นชายแท้หรือไม่ก็ช่างมันเถอะนะเด็กน้อย ฉันชอบนาย กูอี้หมิงนายจริงจังเหรอกับนายแล้วฉันจริงจังมาตลอดนั่นล่ะฉันรู้ว่านิสัยของผู้ชายอย่างฉันคงมีหลายคำที่ทำให้นายพูดไม่ออกแต่ฉันชอบจูบนายกอดนายชอบทำเรื่องแนบชิดเหล่านั้นและชอบใช้ชีวิตกับนายนะ เมื่อก่อนฉันมักจะสับสนเรื่องรสนิยมทางเพศของตัวเองแต่ว่าตอนนี้ฉันไม่อยากหนีอีกแล้ว และฉันไม่อยากเสียนายไปด้วยกูอี้หมิง เด็กน้อยเรามาคบกันเถอะ โอเค